ดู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 ไปเหมือนกันครับ
สวัสดี FC จอนนี่มือปราบที่เคารพรักทั่วประเทศไทยครับวันนี้ครับ บรรยากาศยามแลงๆหลังจากแล้วเวียกแล้วงานนะครับก็เป็นทางการกับน้องเฟิร์น เมื่อยมาน้องหลามาอยู่ใหม่บ่เมื่อยเนาะ
บ่เมื่อยจ้ะ
น้องเพิ่นมาเป็นพนักงาน แผนกต้อนรับขายของฝากขาย กาแฟนะครับอยู่แลนด์มาร์คจักมือนะหามือหรือหกมือแล้ว
5-6 มื้อ 6 มื้อจ้ะ
หาหกมือแล้วครับ เดินทางมาจากสารคามน้องเฟิร์นนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ Facebook น้องเฟิร์นโยธิกา ส่วนนี้ครับเพิ่นเป็นผมได้มอบหมายให้เป็นคน
ครับ
train เรื่องการพูดให้กับน้องเฟิร์นนะครับ เรื่องการ acting การแสดงให้กับน้องเฟิร์นนะฮะ
ครับผม
น่าวุฒิกาลสินธุ์นะครับ เป็นไงหลาย ๆ วันที่ผ่านมาวุฒิได้สอนอะไรน้องไหมมึง
ก็สอนเรื่องการพูดนะครับการแสดง
สอนเรื่องการพูดนะ กันยังไงนะเอาเพื่อนนั่งก็นั่งละ
นะครับ การ <laughs>
เดี๋ยวจะมากินข้าวนั่ง บรรยากาศย่ำแรงๆครับไหนๆก็มึง ได้สอนแนะนำน้องเขาแบบยังไงอ่ะฮะ
ก็ แนะนำเต็มที่ครับพี่ว่า
แนะนำ
เรื่องการพูดการแสดง
เรื่องการพูดนะครับ
การ การร้องเพลงอะไร
การร้องเพลงเห็นปะ
ทุกอย่างครับ ครบ
ก็ได้สอนน้องคนเบาอยู่เนาะ
ครับผม
น้องเขาก็เริ่มเบาดีขึ้น
ครับผม
จริงๆเขาน้องเขาบอกเก่งแล้วมึง
<laughs> แต่เริ่ม ดีขึ้นครับ
ได้กันนะ
เริ่ม ดีขึ้นเรื่อยๆครับครับ
แม่นวะ <laughs> ดีขึ้นเอาลองนี่ลองยังไงอ่ะเวลาสอนน้องเขาสอนยังไงนะ
ก็ การพูดก็ต้องพูดแบบ แบบ <laughs> ให้แบบ
ยังไงนะยังไงนะต้องพูดยังไงต้องยังไง เวลาสอนเขาพูดสอนเขา
ครับ
acting แสดงออกต้องทำยังไงเป็นไงวุฒิต้องสอนน้องยังไง
ก็ ต้อง เสียงดังฟัง
อะไรนะ
ชัด <laughs> ก็ให้แบบเต็มที่ครับอย่า
ยังไงนะฮะต้องเต็มที่ต้องเสียงดังฟังชัดใช่ไหม
เข้าไปใน
การพูดต้องเสียงดังฟังชัดนะเหมือนอย่างที่พี่วุฒิเนี่ยเห็นไหมเฟิร์น
ครับผม <laughs> ก็ค่อยๆฝึกไปค่อยๆฝึกหัดไปครับ
อะไรนะ ต้องค่อยฝึกหัดไปนะ
ครับผม <laughs> ก็เป็นกำลังใจด้วยครับ ครับผม ก็
พี่น้องครับเนี่ยนะครับบรรยากาศนี่ของแท้เขาอยู่ใส่แผนกของแท้เขาคุณเนี่ยก็เขาอยู่คุณมึงมานี่เร็วบอกกัน
อืม
มึงมานี่ดู เพิ่นกินเขาหรอบ่
บ่จ้ะ
เดี๋ยวรอเอมมี่ นะครับสำหรับ FC น้องเฟิร์นนะครับเฟิร์นโยธิกานะครับฝากติดตามได้ใน Facebook น้องเฟิร์นโยธิกานะครับเข้าไปกดติดตามน้องสาวหล่าครับน้องไม่นะครับมามวนมาซื้อกับพวกไอ้จอนนี่ครับน้องคนกับมีผู้จัดการส่วนตัวไอ้เอมมี่โกเจ้าแม่สายเด้านะครับใส่หรอบุ ลงมาแล้ววะ
บอกท่านได้ลงมาก็เล่นโทรศัพท์จะตอบอะไรอ่ะ
คอมเมนต์ว่าจะดูตัวอย่างครับตัวอย่างวุฒิสอนน้อง
อยากดูตัวอย่างวุฒิสอนน้อง
ครับ
แต่ละมือสอนยังไงนะวิธีการสอนน้องเบาๆยังไงนะวุฒิสอนพูดยังไงนะ
ก็ การพูดการต้อนรับ
ฮะ
การแสดง
เอาลองยืนทั้งคู่ดิลองยืนทั้งคู่
เห็นไหม
เอาแล้วสอนน้องไง acting ยังไง สอนยังไงวิธีการเบาฮะ
ก็ ต้องพูดให้ <laughs> ชัดเจนนะครับ
เจ้าสอนหยังแน่น่ะมื้อเหนียวเจ้าสอนหยังแน่
ครับ
กูมอบหมายงานไปมึงสอนน้องเบาดิมึงสอนน้องเบาอย่างเนี้ยมาดูของแท้เขานี่ของแท้เขามาแล้วนี่ของแท้เขาสอนเบา
สวัสดีครับ
มึงบอกมาดิ สอนบักวุฒิต่อมาที่นี่สาธิตมึงต้องสอนไอ้เฟิร์นสอนบักวุฒิมาที่นี่
โอ้ยมาคุยเอ้ย มึง
ครับครับ
เฮ้ยนี่พูดจริงๆ พูดจริงๆเข้าใจไหม
ครับผม กำลัง
โอ้ได้บอกมาเนี่ย
ก็กำลังฝึกอยู่ครับกำลัง
กำลังฝึกอยู่
ครับผม
acting หน่อยเลยวุฒิ ต้องให้สาธิตสอนเลย
พูดเยอะๆ
พูดเยอะๆ
สอนผู้ใดสอน
สาธิตสอนบักวุฒิมาที่วุฒิสอน เอาเพื่อนนั่งก่อนหลังปล่อยสาธิต
พูด เยอะๆนะครับ
พูดเยอะๆพูดเยอะๆพูดน้ำหมูน้ำหมาพูดน้ำไก่น้ำเป็ด น้ำบะ
แต่กูบอกม่วง
กับกูม่วงไปเลย
สาธิตบอกว่ามึงพูดเยอะๆพูดกับหมูกับหมากับกากับไก่กับเป็ดกับกูบอกง่วงนะ
ครับผม ก็เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปเรื่อยนะครับอาจารย์ครับ <laughs> อันนี้ก็
ปานไงปานนี่มึงยังจะมาฝึกอีกอยู่ดิ
กำลัง ครับ
เมื่อยังไงมันคืออยู่ให้เขา
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม
โอ้ยมึงมาบักกับใจเมียไงมา
มอบไม้เนี่ยมันจะได้เรื่องมันนี่เฮ้ยมอบไม้ให้ผ้าน้องเบ้าผ้าน้องมวน
ดัง
ครับผมครับ
อยากมีนะครับมีนะครับผมครับผมครับผม ครับผมแม่ ครับผมแม่หมออยู่ด้วย
เอานั่งก่อนมึง
ครับ
อาจารย์ที่เป็นอาจารย์ยืนสอนบอก
เอาแล้วที่สอนมาวุ้นเนี่ยวันนี้ สอนมึงนะ
ตำมุนบะตำมุนบะบุกเมื่อ ทำอะไรกันมามั่ว
มึงเห็นยัง มึงเห็นอาจารย์สาธิตยังเขาเทรนมึง บ่เป็นยังครับก็คือว่าแหละครับวุฒิกาฬสินธุ์เขามันเป็นคนบ่เว้าบ่ปากครับ คือใช่มันมอบไว้มันเป็นคนพาน้องเฟิร์นเว้าฮะจริงๆบ่ได้ว่าน้องเฟิร์นเขาเป็นคนเว้าคนจาเด้ครับแต่ เรื่องของเรื่องใช่มันหัดเว้านะครับก็เลยให้มันมอบหมายงานมันให้มันเป็นคนเทรนน้องเฟิร์น สุดท้ายคือเขา
คือเก่าครับพี่น้องคือเก่า ดูไปกันครับ
ดูไว้แล้วกันครับ
โอ้ปลาดุกตัวนั้นคุยเบิดคืนเลยเมื่อคืน
ครับสำหรับ FC วุฒิกาฬสินธุ์ FC สาธิตตายเต็มตำ FC น้องเฟิร์นนะครับเนาะมีโอกาสมาเที่ยวทงหน้าจอนนี่มือปราบนะครับน้องเฟิร์นทำงานอยู่แผนกร้านกาแฟทั้งหนานะครับเนาะแต่ละ8
ครับ
โมงเช้าฮอด6 โมงแลงน้องอยากเจอน้องเฟิร์นมาถ่ายรูปมาทักทายน้องเฟิร์นได้ครับสาวน้อยจากจังหวัดสารคามนะครับส่วนวุฒิกาฬสินธุ์ก็อยู่นี่ก็อยู่แลนด์มาร์กนี่แหละครับ
ครับผม
มีโอกาสมายามนะครับมาให้กำลังใจพวกผมมามวนมาซื้อน้ำกันครับสำหรับมื้อนี้ครับบ่มีหยังพอดีเฮ็ดกับข้าวแล้วให้เอมมี่พาน้องเฟิร์นเพิ่นลงมากินข้าวเพิ่นก็พักอยู่ทางหน้าเพิ่นละครับส่วนพนักงานด้านหลังผู้ชายก็อยู่พักด้านหลังฟาร์มส่วน พนักงานผู้หญิง10 กว่าชีวิตก็อยู่ด้านบนนะครับเนาะเป็นกำลังใจทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพวกผมฝากเลยนะครับจวด6ตอนนี้ปล่อยแล้วมื้อเช้านะครับติด11ในมาแรง YouTube ประเทศไทยแล้วก็เพลงกันบยูวุฒิกาฬสินธุ์ล่ามินต้นแก้วจากวิวแล้วตอนนี้
ครับ
ทะยานกี่วิว
4 ล้านวิวครับ
4 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับวุฒิกาฬสินธุ์นะครับส่วนเร็วๆนี้ครับเจอกันแน่นอนกับเต็มรูปแบบผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดของสาธิตตายต่ำซื้อเฟ้งอย่างสาธิตฝากผลงานนำ
ขอบคุณครับ
แต่ว่า ขอบคุณครับ คือเพลง เผายุกเผายุก นินมานินมาอย่าเบาหลายอย่าเบาหลาย เจอกัน เร็วๆนี้แน่นอนครับ
พร้อมกับนางเอก MV นั่งอยู่ด้านนี้นะครับน้องเฟิร์นนี่คือเป็นนางเอก MV ครูบารมีของทางกองจองนะครับ20 ล้านวิวนะครับน้องเฟิร์นนะครับนางเอก MV เพลงกองจองเตรียมพอกับซิงเกิลใหม่นะครับเร็วๆนี้เพลงใหม่ของสาธิตนะครับบ่รู้ว่าใส่ featuring กับผู้ใดนะครับเนาะอาจจะ featuring กับวุฒิกาฬสินธุ์ก็ได้ เอาบ่ บอกดิ
ไอ้ผมมีตะลิงกับผู้ใหม่
เออนะครับทุกท่านนี้ครับขอเป็นกำลังใจพี่น้องเข้าสู่ทุกคน นะครับเป็นกำลังใจให้ FC เป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศครับผู้ใดเขาชมคลิปนี้แล้วนะครับขอกรุณาคอมเมนต์ให้สุภาพให้เกียรติทั้งพวกผมและให้เกียรติทั้งน้องสาวผมนะครับเนาะมีโอกาสมาเที่ยวอุบลราชธานีอย่าลืมไปมาทงหน้าจอนนี่มือปราบนะครับเนาะจังหวัดอุบลราชธานีกับพบพ่อกับพวกผมจอนนี่มือปราบทีมงานจ๊วดเดอะซีรีย์อยู่หมองนี้ครับถั่วขอกุศลผลบุญที่ผมสั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมเคารพถือขอทุกท่านพบแต่ความสุขหลับฝันดีอยู่ดีมีแรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
หยุดด้วยครับหยุดด้วย <laughs>
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ